ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์นะครับชาวต่างชาตินะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้มาหน้า Google แบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั้มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ U four panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น อ่ามาเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ ไลค์โพสต์อีโมจินะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ อ่าเลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันแรกแบบผมนี่เลยนะครับนี่นะครับ ก็เลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า สักครู่นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็เปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ อ่าสิบยอดไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยยอดไลค์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็แค่หนึ่งบาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ แต่ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ อ่าก็เข้ามาถูก อ่าก็เข้ามาอยู่ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สี่ ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเติมครบ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ อาจจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูต้องคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับและส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตัวทีนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับนี่นะครับ อ่ะมาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ นี่นะครับ แจ้งเลขออเดอร์ที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ยอดไลค์นะครับ ตอนแรกก็ที่ผมสั่งซื้อไป หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะมีส่วนแถมให้ด้วยนะครับ ยี่สิบ คนแบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์นะครับ ชาวต่างชาตินะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ หรือว่าใครจะ search หาใน Google ก็ได้นะครับ search ว่าคำว่า u four panel นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ